สวัสดี FC ทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ อุ๊ย นี่ก็มาดูตัดหญ้ากันต่อนะ หลังนี้มาช่วยน้องตัดฮะ ตัดไม่ทัน มาช่วยให้น้องสาวตัด ก้อนหินกระเด็นฮะ เด็นถึงนี่เลย นี่ใกล้ๆกัน เด็นไกลฮะ ถ้าอยู่ข้างนอกจะมีอย่างเงี้ย ริมถนนจะมีก้อนหินนะฮะ เคยโดนไปแล้วรอบหนึ่ง วันนี้ก็ครึ้มๆ คือเก่า นี่ตัดสี่เครื่องฮะ แล้วก็จะไล่ตัดชานะ อันนี้หลานตัด หลังนี้ไม่ใช่ผมทำอะ ก็คือมาช่วยน้องอะ เอาไม่ทัน มาช่วย นี่ใช้เอ็นฮะ เอ็นเบอร์ 2.5 ใช้เบอร์ 2.5 ครับ ถ้าหญ้าอย่างนี้นะ ถ้าหญ้าธรรมชาติใช้เบอร์ 3 ได้ เครื่องตัวนี้ซื้อมา 3 ปีแล้วฮะ ซื้อมา 1,600 นะ 3 ปีแล้ว เป็นเครื่องสองแรงสองจังหวะครับ รอบอยู่ที่ 6,000 รอบอ่ะ เอ้ย ก็ถือว่าจัดอยู่ เครื่องสองจังหวะต้องเติมสองทีฮะ เหมือนกับเครื่องมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่าอ่ะ ที่มีควันนั่นน่ะ เขาเรียกต้องเติมสองที อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นสี่จังหวะนั่นเติมเฉพาะพวกเบนซินก็ใช้เลย ใช้ได้เลย แต่ตัวนี้ต้องสองจังหวะ แต่ก็ผมใช้แต่สองจังหวะฮะ สี่จังหวะมันต้องรอรอบนะ คือมันไม่ทันใจวัยรุ่นนะ แต่สองจังหวะเนี่ยมันจะขึ้นตามนิ้วเรากดเนี่ย ถ้าสี่จังหวะต้องรอรอบนะ เนี่ยลูกชายฮะ ลูกชายอีกคนอยู่นู้นนะ น้องสาวอยู่นู้นละ ด้านนอกต้องระวังหน่อยฮะ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่าน ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ